กิจกรรมความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาว ครั้งที่ เจ็ด วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด คมสันสุดแก้ว เจ็ดหนึ่งหนึ่ง บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ด ตรงกับวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านายคมสัน สุดแก้ว ขอถวายเอขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจารยอาจารยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลตุอัตราคญตุเทวตาสัทธัมมังมิราชสะสุนตุสักขโมคทังสักเคกาเมจรุเปสิริสิกรเตจันเขวิมานีทิเปรัตเถจักขเมตรุนะขาเนเคหะบุตุมิหิเกเตภุมาจยนตุเทวัชรถาลวิสเมยักขะคณมนาคาติฉันตาสันเกยังมุนิวรวจนังสาธโวมิสันตุธรรมัสสวนกโลยามทันตาธรรมัสสวนกโลยามทันตาธรรมัสสวนกโลยามทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวลังอิเตนะสัจจวชินะโสติเมหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวลังอิเตนะสัจจวชินะโสติเมหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวลังอิเตนะสัจจวชินะโสติเมหตุสัพพทา บทสวดมหากรุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหากรุณิโกนาโถอัตถยะสัพพปนินังปุเรตวาปรมิสัพพะปโตปสพโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวชินะมาโหตุสัพพุปัทถวามหากรุณิโกนาโถอิตยะสัพพปนินังปุเรตวาปรมิสัพพะปโตสัพโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวชินะมาโหตุสัพพุปัทถวามหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพปนินังปุเรตวาปรมิสัพพะปโตสัพโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวชินะมาโหตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมิสุตเอวิมิสุตังเอกังสมัยังภควาสเกสุวิหรติกปิรัตุสิมิงมหาวเนมาตาภิกขุสเกนะ สถิงมันจามันติหิภิกขุสติหิเสเบวะอารันติหิตัสสิหิจาโลกุตติหิตวัตยโพยนะ สนิปติตาหติวันตังศาสนายภิกขุสังจะอัตโคอัตโขจตุนังสุทาวสกายกังเทวนังเอตโทสียังโขภควาสเกสุวิหรติกปิรัตุสิมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสถิงมันจามันติหิภิกขุสติหิเสเบวะอารันติหิ ตาตาหิจาโลกุตติหิตวัตยโพยนะสนิปติตาหติปวันตังศาสนายภิกขุสังจะเยนุนะมยปีนะภควาตินุปสังเมยมะอุปสังเมตวะพุทโธสันติเกปจิกถาปสยมติ อนุโขตาเทวตาสยตปีนะมะภะวะปุริโสสัมมันเจตังวาปังปัสสะเลปัสสะตังวา ปังสัมมิเชยเอวะเมวะสุทธาวะ เสสุเทเวสุตตริตาภคโตปุตโตปุตตรังโสอนุโขตาเทวตาพวันตังอภิวาเทวะเอกัมมันตังอัทังสุเอกัมมันตังสิกะติตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังกะทังอปสิ มหาสมโยปนัสสมิเทวกยาสมกตาคตมาอิมังธัมมสายังทักตายะปราทิตาสังติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังปสิตตาภิโกสมาทังสุจิตังอัตโนชุกามะกังสุสาระเทวนิตานิคะหิตวะอิทิยเรื่องคติปริตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังปสิเจตวะกิลังจิตวะปริยังคังอินทกิลังโอหัจจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจุขุมันตาสุนันตาสุสุนัคติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังปสิเยกจิพุทธังสนังคตาสีนเตคมิสันติปยปิงปหายะมนุสังทิหังเทวกยังปุเรปเรสินิติตโขภควะภิกขุมเนสิยิโพยินะภิกขุเวทัสสุโรธาตุสุเทวตาสันนิปริตาหุนเดชากตังทัสสนยภิกขุสังฆจา เยปิเตภิกขุเอสุงอติตปัฏฐนังอัตโตสัมมาสัมพุทธเตสปิภวตังเอตมายโยเทวตาสันนิปริตาเอสงสยทปีไมหังเอตเรหิเยปิเตภิกขุเอภิสันติคตปัฏฐนังอัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวตังเอตปรมายโยเทวตาสันนิปริตาภวิสันติสยทปีไมหังเอตเรหิอจิคิสิมิภิกขุเวเทวกายนังนามนิกิตยิสิมิภิกขุเวเทวกายนังนามนิเทสิสมิภิกขุเวเทวกายนังนามนิตังคณถะสาธกังมัสสิโกทะปัสสิสมิเตเอวมันติติโขเตภิกขุภวโตปจจตุงภควายตโทจะทิโลกัมนุกัสสมิยถาปุมาทัสสิตาเยสิตาคิริปลังปิตตา ปะเอปหิตตาสัมหายตาปถุเสียสารยาโลบังสาเปสอัมมโนโอทาตัมสาสุทาวิปสันมนาวิลาพินโยปุสเสตวาวันนี้ก็ปิดทเวตโตมิสถาสาวเกนะเตเทวกยามิงตาเตวิยถาภิโกเตจะอัตตปะแมกลงตวพุทธศาสนังเตธัมตุหุอินังมุสนาสักสนัง อภิเกสตมัทขงสาสังอาสา อาตลิงสตังเอเกสาสนังมุสนามัทสงอภเกนันตมัทขงลิสาสภาพตาหงตยสัพเพงอภิญญาวะวะคิตวานะจักขุมาตโตมนิสถาสเกสนเตเทวกยามิกตาเตวิชนะถาภิโวโยหังกิตยิสิมิคิติหินุปปโสสตาหสาวยขปะวยขปมากปิตะไวทิมโตชุติมโตนโนตยิสตินมัทมนาภิกมุภิกุนังสตินังจัสสหสายมัตยขันตะวันนทิมโตชุติมโตนโนตยิสสิโน มัทมนาภิกมุภิกุนังสตินังสตาคิลติสาสยขันตะวันโนทิมโตชุติมโตนโนตยิสสิโนมัทมนาภิกมุภิกุนังสตินังอิเจเตสุรสาสายขันตะวันโนทิมโตชุติมโตนโนตยิสสิโน มัทมนาภิกมุภิกุนังสตินังมัวนังไม่สะ เวสามิตามจิตตายขานาตะวันโนทิมโตชุติมโตนมัตยิสสินมัทมนาภิกมุภิกุนังสตินังกุมไม่โลเลยฮะโกเวปุสนิเวสนังปิญญนังสตาสาหาสังยขนังปิโรปัสติกุมไม่โลเลยฮะโกสวะคสัมติวนังปริมจติสังราชาทัตตะละโถปัสสะเสครมานังอธิปติมหาราชาเยสิโส พุทธปิตสาภาวนะมะพลายทิมโตชุติมโตนมัตยิสสินมัทมนาภิกมุภิกุนังสัมติวนัง ทักยันจิสังราชาวิรุณโหตปัสสะติกุมารนังอธิปติมหาราชาเยสิโสพุทธปิตสาภาวนะมะพลาอิทิมโตชุติมโตวนวัตยิสัสสิโนวัฒมนาภิกโมภิกุนังเสมตินังปัจเจมันจติสังราชาวิรุปโกปัสสตินาคนังอธิปติมหาราชาเยสิโสพุทธปิตสาภาวนะมะพลาอิทิมโตชุติมโตวนวัตยิสัสสิโนวัฒมนาภิกโมภิกุนังเสมตินัง อุตตรัญจติสังราชากุโลตปะสันเสคนังอธิติมหาราชัยยเสโสพุทธปิตัสสะภาวนามาพลายทิมโตชุติมโตวมันโตยสัสสินมัทมนาภิกมุงภิกุนังสัมติกนังปุริมาทิสังตัตโถทกินารุณกุปชีวินาวิโรปโกเวโรตลังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมตาจัตตโรทิสาทัลลามานาอสงอถังสวินิกิเปทเวเทสังมายาวนุสสาคูจติคตถามายกุเตนถุเวเตนถุวิหุจิหุตสะจันทโนกัมมะเสถกจะกินโนคันทุนิคันดุจัปปโนปนาโทปัมโยจาเทวสุโตจมติลิจิตาเคจิตสนุยาคันโพนังโรราชาชโนตโพ อาคูปัญเจสิโกเจวะเตมรุสุเดวจะสายติจันยิจารจโตคณภาสาลยิมัทมนาภิกมุมทุกนอยสิกนังอาคุนมัสานาคาเวสาลาหสหตชากากัมพัตลาคุปยคาสายทิยามุนาทัตตลถาจะอุคุณคายสเสโนเอโรโนมาโนโกสุขามติงนังเยนะคราเจสาสารันติทิปาทิชาเปขีวิสุทธิจักขุเวหายสเตนะมัชปตาจิตราสุปนัยติเตสันนังอภินตธานาคาราช ชานมาสิสุปันโตเขมมะกสิพุทโธสนายวิจาหิปยันตานาคาสุปนาสัมมกังสุพุตังชิตาวชิราทีระสุปทังอสุรติตาภัตโลตวัสเตทิมโตยิสเสโนกรัญชามหาสมาสุธา อสุราธานาวิคสาเวปจิตติสุจิตเตจะอาภาหโทนมุจิสหทตัญจาผลิพุนังสัพเพวิโรจนมากายสนหิตวาปนิเสนังละหุวัตุมปะขมุงธรรมโยธานีพระเตภิกุนังสัพพิติกุนังอโปจาริวาปฐวิจเตโชวโยตถาขมุงวนาวนาเทวาสมโมจิยสะสหมิตากุณกายกาคุเทวยิสสโนทัสเสเตทัทากยาสเปนะตะวันยนทิมตุชุติมโตนวตยสโน มัทมนาภิกุมุภิกุนังสัพตินังวิทุจเทวาสลิจสมัยเจเวมาจาริสุมิสเทวจุนทมุกุปู จันทมุกุปลกตาสริสุมิสเทวสุริยมุกุปลกตา นักขัตตานิปลกตวอาคุมันทละกาอุสนังวสโวเสโตสกบะคัปปริเนทุเสเตระทากยาสเปนโตนิโน อิทิมโตชุติมโตนวตยิสัสเสนมัทมนามภิกุมุภิกุนังสัพติกุนังอันตะคูสพุทธวาชลามกีสกาเลวะลกาจโรชาจะอุมาปุพพนิพเสโนรุณาสหธรรมจะอจุตาจะอนิยกาสุริยอุลิจลาอคัวคัวสเนสิโนทัสเสเตระทากยาสเพนโตนิโนทิมโตชุติมโตนวตยิสัสเสโน มัทมนาภิกุมุภิกุนังสัพติกุนัง ธรรมนามาสัมปนามุสามุสจมากิทัพสกาคัวคุมปริกาถาโคเลียวเทวเยจะโลหิตวสิโนปะคามาปะกาคุเรวเยสัสสิโนทัสสิเตระสากยาสเพนตวนิโนอิเทมโตชุเตมโตนวัตยิสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกุนังสัพติกุนังสุกากลุมหาอรุณาอาคุเวคณสะสหอุทตะไขหาปมุขขะคุริจักนาตธรรมตาลกจามเมสกัจจยสสิโนทนยังอาคาปุชโนโยทิสาภิสติทัสสิเตระสากยาสเพนตวนิโนอิเทมโตชุเตมโตนวัตยิสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกุนังสัพติกุนังเขเมตติตายามากัตกจยสสิโนตัมปิตกลานลามาติตาชุตินามาจาสวานิมังติโนอากัวถากุมนิมิตาทัสเตทัสากยาสเปนตวันหนทิมตุยุสิมโตนวัตยิสสินมัทมนาภิกมุภิกุนังสัพติกุนังทัตเตเทเทวนิกยาสเปนตวันนมันวินาคุจุงเยเจนเยสติสาสหปวุติชาเตมะเคลังก็ตมิน โอคาตินนมนาสวังทักขิมเคลังนาคังจันตังวาสิตาเตจังสุภามัปปรุมโตจะพุตตะอิตมโตสหสนักกมโลเตโสจะสปะคสัมติกุนังสาสพามโลกนังมหาปามาปิติอุปปโนชุติมโตพิรมกายุยิสติโสทัสเสทอิสระอากุปจิกวัตวัติโนเตสัญชามตโตอาคาเรโตปริเวโต เตจะสเปปิเตสิติเตเวสปัมเกมะเสนาภิกมิ ปัสสะกนาสามเรียงเอถคณะทาปนถาละคณะธรรมโทธรรมตาวิวเลถามาโวมจิตากุยินังติตถามหาสนุกนาเปสันกนาเสนังเปสีปานินาตลัมจาสันลังกตวานะเพระยังวัด เพระวังเอระวังยถาพุทธกุมโคทนันโตทวิจโกตถาโสปจรวติสังกุโทสยังวเสตัญจาสพังปิญญาวะวะคีตวานันชุมันโตมิทิราสาเสาเกนติมาลสินาภิกตาเตวิเชธาวิโก เตจะตปะมะลงตรวะพุทธศาสนังวิตละเหปะกมลในสังลมเป ในสังลมปินชงตะเปวิตาสังมาปิยติตายสัตติโนมัตติสามติหิสาวคติชเนตตติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสาตนตยะธัมมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายะปะระมะเอปะระเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทจะ จตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังกาจะสพรหมชยะปสิทธิภวตุเตชยชยธนิธนีอิทธทิอุทธีนทินาทีชยชยโคละตนโคละ ชยชยคคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนะ เมรุราชพลนราชีชยชยคัมภีรสมพีนาคินทนาคีปีศาจจภูตากาลี ชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธานาสุธาธาม นะมุขชาชยชยวรุณมุขสาตราชยชยจำปาที่นาคะกุลคันถกชยชยคัญจคนนะตุรง สุกะ ราภุชงสีหพยคทีปาชยชยวรุณ มุข ยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตเลสทาสุชยชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังกรา รัญญาพระเค ชยชยวรุณยเกชยชยรักเส สุรภูชเตชา ชยชยพรหมเมนทคณาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยปฐวิงสัพพังชยชยอรหะอันตาปเจกะพุทธสาวังชยชยมมเหสุโร หะโรหรินเทวาชยชยพระมาสนโคชยชยนาโควิรุณหโควิรูปโคจันทิมาระวิ อินโทจะ เวนะเตโยจะกุเวโรวรุณุปิจะอัคคีวายโยจะปาชุนโหกุมโรทตะละโถอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนอสาวกาสัพพะชยรามาไอราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะ ทัสสะปะโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยสถิภุนตุเต เอเตนะพุเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสาสิริมโตอยังมรสะจะปปิมโตปาราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถาพรหมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอยังมรสะจะป ปิมโตปโลปราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถาอินทันคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมรสะจะ ปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันทีปโมทิตาชยะตถาเทวะคณามหิสิโนชโยปิพุทธเสริมโตอยังมัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันทีปโมทิตาชยะตถาสุปันนานะคณามหิสิโนชโยปิพุทธะ สิริมโตยังมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุทธิมันทีปโมทิตาชยตถานาคะ คณามหิสิโน ชโยปิพุทธะสิริมโตอยังมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุทธิมันทีปโมทิตาชยะตถาสัพพรัมมคณามหิสิโนชยันโตพุทธิยามุลิสกยนังนะนันทิวัฒโนเอวังตวังชโยหิชยสุจยมังคเลปาราทิตปลังกิสิเสปฏิภโปกเล อภิวิอภิสิเกสัมพุทธนังกับอาคปโตปโมทิสนากตังสุมังคลังสุปปตังสุเรตังสุขโนสุมุตโตจะสุยิทังพระมจริสุปะกินังกายกมังวจกมังปะกินังปะกินังมโนกมังมดิเตปะกินาปฏิปะกินาในกตาวานะพัตติปะกินีเตพัตตาลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอาโรคาสุขิตาหุทะสัพสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐานี อธิคตาทีคายุกาสัทธาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะศาสนังยากาจิปัต นาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนระ ถายุตตากาลีปัสสันตุ วัสสังวัสสาวราหกาโรคาปจุปัทวาเตสัง นิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวิ สาวัตถิยัง วิหารติเชต วะเนอนาถปิณฑิกัสสะอารามเมตตระโขภควาภิกขุมันทิสิภิกขโวติภตันเตติเตภิกขุภวโตปัจจสุตุงภควาตถุจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมม นิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาอาจิคติ อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติ วิวารติ วิวัชติอุตานีกโรนติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาภิสมเมตวาจิกติชาเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิรปติภิก วิภชติอุตานีกโรนติสัพเพสังขาราทุกขติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวะ สาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมะนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชตวาอภิสัมเมตวาอจิกติอัทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิรวติวิภจติอุตตานิกรุนติสัพเพธัมมาอนัตติ อิทะโมจะภควาอันตมนาเตภิกขุบวโตภาสิตังเอภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวคมยะในปิตังเขนะคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติยะถาตีตัมพีนันตังปณิตานะคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปนัญจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุโรหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าใน ที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาชีวกิจจนัมโกชัญญามรังโสเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจนา เพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตปิงโหรัตตมะทันติตังตังเวภเทกตติ ผู้มีสงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งวันและกลางคืน ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะ สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวตนไม่ควรถือว่าเราของว่าของเรา ว่าตัวของว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามาริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณจุโธอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเศษสติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงครังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุญชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรณติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตถเถวะอหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอตถะสังยโม ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจิ ยังกิจิ กุสลังกัมมังสัพพิเหปติหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสันโตพลโตเยเทวาอัสมิงฐาเน อธิคตาทีขายุกาสัทธาหนตุตุกิตาหนตุทุกขาปมุจจตุปาตาปิตาตุกิตาหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพยาติกาสุกิตาหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพ อายาติกาสุกิตาหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพพาเอสัพเพเปตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพ อาจาริยุปชาทายะสุกิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขติสุกิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพ สามตินังสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมพุทธิสัตโตอาคันติยาติมายะอิติภควานะโมพุทธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพุทธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคถายาเทวตาเทวตาสันติวิหารวัตินิทุเปเคเรปริเลติงติงแต่ธรรมะทาเนนะปวันตุปุจิตาสนเหงกลนทีทวิหารคันเทเลเถราเจ้ามัชชานวกาจพิโกสารามิกาธนาปฏิอุปสกาคามาจิติสานิขมาจะอิสราสัมมนาพุทธสุขิตาพุทตุเตตลาปุชาเยปิจะอันตสัมมวาสังเสติชตาตาหัวปนิกาเนกังธรรมลังปฏิจเตสเปปิทุกขสะกรุนตุสังขยังทัตุยรังสตังธรรมโมธรรมทัตาจิปุกลาสังโฆตุสมัคขวะอันเดียใจที่ยจัดอัมหิระกตุสธรรมโมสเปปิธรรมะจริวุถุทิงสัพปมิยปติเมอริปเวเต ปสันนาหันตุสเปปิปนิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปวิยังตะเกรเทวปะตุวุฒิภาวยสัตนังสมิทังเนตุเมนะนิงมาตาปิตาจัดชังนิจังรักติปตะกัง เอวังธรรมีนะราชโนปชังรักตุสัพพทาเทวตาอยู่ให้นาคาถาทุกปตายินทุกขาพยปตายินพิยโสกัปตายินโสกาหงตุสเปปิปนิโนเทวตาจะอัมเหสัมปตังมิยสัมปทังสัพเพเทวานโมทันตุสัพพสัพปติสิทธิยานังทานังนันตุสัตยะ เตรังลังคตุสัพพทาภาวนาเบตาหุตุขโยตุเทวตาคตาทุมังคงคาถาหุตุสัพพังสมังคลังลังตุสัพเพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติหุตุนาตรัง หุตุสัพพังสมังคลังลังตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสุติหุตุเนตรังหุตุสัพพังสมังคลังลังตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติหุตุเนตรัง สเปพุทธารัปตาปฏิกนันใจยังพลังอรหัตนันจตินาราขังมนิมิสัพโสสเปพุทธารัปตาปฏิกนันใจยังพลังอรหัตนันจตินาราขังมนิมิสัพโสสเปพุทธารัปตาปฏิกนันใจยังพลังอรหัตนันจตินาราขังมนิมิสัพโสสเปพุทธปรปตาปเจกนันใจยังพลังอรหัตนันจติหินะระขังมณิมิสัพโสสเปพุทธปรปตาปเจกนันใจยังพลังอรหัตนันจติหินะระขังมณิมิสัพโสสเปพุทธปรปตาปเจกนันใจยังพลังอรหัตนันจติหินะระขังมณิมิสัพโสสเปพุทธปรปตาปเจกนันใจยังพลังอรหัตนันจติหินะระขังมณิมิสัพโสสเปพุทธปรปตาปเจกนันใจยังพลังอรหัตตานันจติหินะระขังมณิมิสัพโสสเปพุทธปรปตาปเจกนันใจยังพลังอรหัตนันจติหินะระขังมณิมิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวาย เป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็น สัพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพ ด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ